คืออยากจะบอกว่า วันนี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องดวงทั้งนั้นเลยคือวันนี้กิ๊กมีดวงมาบอกค่ะคุณผู้ชม <laughs> ทายใจจากเลขที่ชอบกันค่ะ คือบางที คนเราใครจะไปรู้ว่าเฮ้ยเลขที่ชอบอ่ะมันบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของคนเราได้เหมือนกันนะอย่างกิ๊กก็คือไม่มีใครถามก็จะบอกเข้าใจปะ กิ๊กชอบเลข5นะคะกิ๊กเป็นคนที่บอกว่าชอบเลข5แต่ เราก็จะมาดูกันว่าใครหลายๆท่านอ่ะอาจจะชอบไม่เหมือนกันแต่ที่น่าเสียดายใครที่ชอบหลัก10ขึ้นไปเนี่ยโชคร้ายเพราะว่าไม่มีบอกมีถึงเลข9ข้อแรกค่ะคือเลข1นั่นเอง คือเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบ ความคิดความอ่านของคุณเนี่ยค่อนข้างเด่นชัด คือเหมือนกับว่าใครก็อ่านความคิดคุณออกอ่ะ คุณเนี่ยไม่ใช่คนที่จะมานั่งลังเลเพราะว่าแคร์ความรู้สึกคนอื่นคือไม่แคร์คนอื่นคุณกล้าทำอย่างที่ตนคิดคือแบบคุณคิดอะไรทำ รักอิสระค่ะฉันรักอิสระแบบว่าการเกลียดการควบคุมการถูกบังคับแต่ชอบเจ้ากี้เจ้าการชอบให้คนอื่นเนี่ยนับถือยกย่องตัวเอง ขี้น้อยใจด้วยแล้วก็โกรธง่ายโกรธโหดร้ายโกรธง่ายโมโหร้ายแต่ถ้าเกิดว่าเอาอกเอาใจดีๆเนี่ยก็หายเร็วเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มเป็นหนึ่งเสมอนะจ๊ะ ข้อที่2คือเลข2นั่นเองค่ะคนที่เลือกเสื้อเบอร์2หรือว่าเสื้อเลข2อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีความคิดในเชิงจินตนาการสูงเป็นพิเศษ อย่างไรโอ้ยอย่างนี้ต้องเป็นพวกสถาปนิกหรือเปล่าเนี่ยในตัวเนี่ยมีทั้งความอ่อนโยนแล้วก็ความเกรงกล้าความผสมผสานกันอย่างน่าทึ่ง มีความเป็นนักคิดแล้วก็นักบริหารแล้วก็มีความโรแมนติกพอตัวเป็นคนที่เด็ดขาดมั่นคงมองโลกในแง่ที่แบบว่ามองโลกในการไกลฉลาดรอบคอบชอบเป็นผู้นำนี่ชอบเป็นผู้นำ เก็บความลับเก่งคิดเก่งกว่าปฏิบัติคิดเนี่ยเก่งกว่าปฏิบัติปฏิบัติไม่เก่งหรอกคิดแต่เก่งรักความสงบเงียบคือถ้าเกิดว่าอีเบอร์2คนนี้มาอยู่กิ๊กคงตีกันตายเพราะกิ๊กไม่ได้รักความสงบเงียบเลยกิ๊กชอบเสียงเงี้ยบุ้งบุ้งบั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 ง ข้อที่3ค่ะเลข3ถ้าคุณเลือกเบอร์นี้ก็แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดที่ลึกซึ้งไม่น้อยเลยลึกซึ้งไม่น้อยเลยก็เป็นคนที่มีความลึกซึ้งนั่นเองแต่ด้วยความที่มีหัวใจแล้วก็วิญญาณเป็นสายลม คุณ ก็เลยค่อนข้างที่จะทำตัวลอยไปลอยมาตามสายลมตามแต่ใจตัวเองอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่ใฝ่รู้รักเพื่อน ใจอ่อนไม่ค่อยมีพิษมีภัยกับใครในความคิดและก็จิตใจของคุณเนี่ยมีแต่รื่นเริงสุขสันต์มากกว่าความเครียดอันนี้ คือกิ๊กเคยดูดวงนะคะส่วนตัวกิ๊กเนี่ยกิ๊กชอบเลข5ถูกปะแต่ดูดวงของกิ๊กเนี่ยเขาบอกว่ากิ๊กสมพงษ์กับเลข3กับเลข7ตรงจริงๆเลขนี้ตรงจริงๆว่ากิ๊กเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยแล้วก็แบบเหมือนกับถ้าเกิดว่าใจคิดถึงใครอ่ะมันก็จะลอยตามคนนั้นไปเลยเหมือนตามไม่อยู่กับร่องกับรอยเป็นคนที่แบบไม่มีพิษมีภัยอะไรใครคิดยังไงก็ช่างเขาเหอะไม่เป็นไร ปลงแล้วเดี๋ยวนี้ต้องปลง แบบว่าก็รักเพื่อนใจอ่อนเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยมีพิษมีภัยกับใครในความคิดก็เป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็ไม่ค่อยเครียดนี่คือตรงมากแต่ว่ากิ๊กยังไงกิ๊กชอบเลข5นะคะ ข้อ4บ้าง คนที่ชอบหมายเลข4เนี่ย เป็นคนอีกคนหนึ่งที่มีความอ่านเขาเรียกว่ามีความคิดความอ่านอยู่ในระดับไม่ธรรมดาเลยก็คือมันแบบต้อง perfect มากๆแน่เลยอะ ความคิดเขาเรียกว่าความคิดของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะก้าวล้ำนำยุคแล้วก็ซับซ้อนลึกซึ้งเกินกว่าใครจะเข้าถึงได้ง่ายๆ คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่ว่าแปลกเขาเรียกว่าแปลกแยกปากร้ายปากคมผู้คนเนี่ยเข้าใจคุณยากมักทำในสิ่งเหนือความคาดหมายเสมอหยิ่งทะนงไม่น้อยช่างคิดช่าง เขาเรียกว่าช่างคิดช่างเครียดไม่ชอบวุ่นวายกับใครด้วยซ้ำหมายเลข5ค่ะนี่คือตรงกับกิ๊กเลย แสดงว่าคุณสามารถนำความคิดอ่านมาถ่ายทอดเป็นคำพูดหรือว่าการเขียนได้ดีเย้ <laughs> ก็ตรงเหมือนกันนะจ๊ะ คืออันนี้ก็อาจจะแบบกิ๊กก็ไม่ได้เอาความคิดความอ่านมาถ่ายทอดเป็นคำพูดได้ดีขนาดนั้นนะคะคุณเนี่ยเป็นคนที่รู้เขาเรียกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่รอบรู้ไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศกล้าเสี่ยงกล้าลุยโอ้อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไหวพริบก็งง <laughs> ช่างคิดช่างวิพากษ์วิจารณ์สิ่งต่างๆรอบข้างคุณเป็นคนเบื่อง่ายอ่อนไหวง่ายใช่ค่ะ คือเจออะไรก็จะวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนนู้นติคนนู้นไปหมดเลยแต่ไม่เคยติตัวเองนะไม่เคยติตัวเองแล้วก็เป็นคนที่เบื่อง่ายเวลาที่แบบชอบใครแล้วเขาไม่ชอบด้วยก็ไม่เป็นไร friendly โอเค friendly กันก็ได้เป็นคนที่แบบง่ายๆคือ easy easy ภาษาอังกฤษนิดนึงจริงๆแล้วไม่ได้เลย <laughs> คือก็อ่อนไหวง่ายเหมือนกันใจอ่อนด้วย แล้วก็ชอบความโดดเด่นที่มีเสน่ห์ต่อคนทั่วไปอย่างไรแล้วก็เป็นคนที่แสนสุขแล้วก็แสนเครียดเหมือนกันคือภายนอกกิ๊กเนี้ย แสดงออกทุกคนว่ากิ๊กมีความสุข กิ๊กพูดว่ากิ๊กไม่เครียด กิ๊กพูดว่ากิ๊กรับได้ในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่บางอย่าง มันเหมือนกับ เป็นสิ่งที่เป็นหน้ากากออกไปให้ทุกคนได้เห็นว่า กิ๊กไม่ได้เครียดแต่จริงๆเราก็เครียดค่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็ผ่อนคลายคือตั้งแต่แบบ เหมือนกับพูดแล้วแบบระบายอะระบายความเครียดออกมามันเหมือนกับปลดปล่อยมากๆเหมือนกับพูดได้ ทุกคนได้ฟังเลยอะ หมายเลข6ค่ะ ถ้าคุณเลือกหมายเลข6เนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดในเชิงศิลปะค่อนข้างสูงเลยคืออารมณ์แล้วก็ความคิดของคุณเนี่ยจะละมุนละไมเป็นได้ทั้งเปลวไฟแล้วก็สายฝนคุณเนี่ยมีความรักในธรรมชาติโรแมนติกรสนิยมดีถือเกียรติถือศักดิ์ศรีดื้อเงียบด้วยแล้วก็มีเสน่ห์อารมณ์เนี่ยแปรปรวนง่ายแปรปรวนง่ายนี่ระวังนะระวังนะ ระวังนะมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวสูงสูง ใฝ่รู้ใจบุญแล้วก็มองโลกในแง่ดี <laughs> เลข7ค่ะเลข7เลข7อันนี้ก็ตรงกับกิ๊กเหมือนกันไปดูดวงมาแสดงว่าคุณเนี่ยมีความคิดที่กว้างไกลมีหลักการที่เด่นชัดไม่ชอบทำอะไรตามกระแสคุณไม่ชอบเรื่องไร้สาระมันจริงมากๆเลยเมื่อกี้ไม่คนเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องไร้สาระแต่ตัวเองอะไรสาระเอง <laughs> สายตาคู่ คมกล้าของคุณ มีแต่มองไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นแน่วแน่มีความเป็นผู้นำ <laughs> ทำอะไรไม่เหมือนใครโอ้อันนี้จริงหรือเปล่ากิ๊กก็ไม่รู้แต่กิ๊กว่ากิ๊กเหมือนทุกคน กิ๊กเป็นหนักกิ๊กเป็นคนกิ๊กเป็นเหมือนทุกคนเลยแต่กิ๊กแค่มีความ เขาเรียกว่า กล้านิดนึงกล้าในสิ่งที่ทุกคนอาจจะแบบมองข้ามไปแค่นั้นเองชอบความแตกต่างใช่กิ๊กชอบความแตกต่างอะไรที่เหมือนกับคนอื่นกิ๊กยังไม่อยากทำชอบทำบุญใช่กิ๊กเป็นคนที่ชอบทำบุญเวลาออกไปถ้าเกิดว่าตื่นเช้าก็จะเอาไปตักบาตรด้วยอะไรเงี้ยโอ้ยสวยจีบได้ค่ะจีบได้ <laughs> ใจบุญสุนทรโอ้ยทั้งสวยรูปร่างหน้าตาสวยชอบความแตกต่างเป็นผู้นำอีก จีบได้นะ 0886148221 จดไว้ <laughs> รักทะเลสายน้ำใช่อันนี้คือเรื่องจริงๆเลยจริงๆเลยแบบตรงมากกว่าข้ออื่นๆอีก คือเป็นคนที่ เวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยจะชอบไปเที่ยวทะเลค่ะกิ๊บเป็นคนที่ชอบทะเลเวลาไปเที่ยวจะไม่เคยไปเที่ยวแบบภูเขาไม่ชอบมักใช้คำแนะนำที่ดีสนใจเรื่องลึกลับรักความเป็นส่วนตัวรักความเป็นส่วนตัวไหมรักความเป็นส่วนตัวเวลากลับบ้านอะไรเงี้ยก็จะ อย่างเช่น กลับมาแล้ว คือยังไงจะพูดยังไงดีกลับมาแล้วเนี่ยก็ไม่ชอบให้เพื่อนมายุ่งมาจุกจิกก็จะอยู่กับตัวเองร้องเพลงด้วยตัวเองไม่ชอบให้ใครมานั่งข้างๆไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกวุ่นวายนี่คือความเป็นส่วนตัวจริงๆเลข8ค่ะ แสดงว่าคุณเนี่ยมีความคิดที่ค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก แต่ไม่ชอบคนโอ้อวดความคิดตน ในทางตรงกันข้ามนะคุณเนี่ยชอบอยู่อย่างสงบสงบแบบตามลำพังเลยอะไม่ใช่คนช่างเจรจาแล้วก็ซ่อนเป้าหมายอันสูงไกลไว้ในใจเสมอ คุณเนี่ยมีความอดทนสูงนะไม่บ้าหย่อแล้วก็ฉลาด คุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดสุขุมรอบคอบจัดการเก่ง เขาเรียกว่าจัดการแก้ปัญหาเนี่ยเก่งพลังใจเข้มแข็งแต่มักเหงาลึกๆคือเขาบอกว่าคนเงียบๆเนี่ยจะมักเหงา นะคะลองปลดปล่อยดูลองกรี๊ดออกมา ถ้าเป็นผู้ชายก็ ข้อ9ข้อสุดท้ายแล้วจ้าก่อนเราจะจากกันก็จากกันด้วยดีแล้วกันเนาะ มาเป็นคนที่มีความคิดเด็ดเดี่ยวนะคะคืออยากจะบอกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเราคนเราทุกคนเนี่ยต้องมีความคิดที่เด็ดเดี่ยวนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับว่าสังคมอ่ะมันแข่งกันมากขึ้นถ้าเรามีความคิดเป็นผู้นำมันก็จะเหมือนกับได้เปรียบแล้วก็เราควรที่จะมุ่งมั่นสูงด้วยบางครั้งเนี่ยอาจดูเป็นคนที่แบบหัวดื้อ แต่เวลาการทำงานเนี่ยคุณต้องเป็นคนที่มุ่งมั่นคุณถึงจะประสบความสำเร็จแต่จริงๆแล้วเนี่ยแสวงหาการแบบว่ายกย่องยอมรับจากคนรอบข้างเสมอเลยคุณเป็นคนแบบนี้แล้วก็คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าจริงใจรักสนุกด้วยขี้งอนน้อยใจนิดหน่อยน้อยใจน้อยแบบว่าไม่โกรธใครนะคือโกรธแบบๆนั่นเองแบบว่ามักตัดสินใจเหมือนเด็กๆที่เอาแต่ใจตัวเองคือแบบยังทำตัวเหมือนเด็กแบบว่าฉันจะเอาแต่ใจฉันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ยอมฟังความคนอื่นแต่บางทีมันก็ดูน่ารักนะคะแต่เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียจริงไม่กลัวปัญหาแล้วก็มีความรอบรู้แล้วก็เจ้าชู้มากเขาบอกว่า คนที่แบบว่า เหงา จะเจ้าชู้ใช่ไหมแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะอย่าน้อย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 ใจ เขาว่าคนขี้เหงาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> กิ๊กเราไม่เป็นนะคะแต่ก็พี่ดาค่ะคืนนี้อย่าลืมดูนะคะ Tonight Show กิ๊กไม่พลาดแน่ๆก็ ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ไม่ขอฉันก็จะไป ให้จะทิ้งให้เธอ อยู่กับเขา อย่างที่ต้องการไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้เธอรักเขาก็เข้าใจ ได้จะยากอะไร ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียวย่อยยับไป ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นี่คือแสงสว่าง แห่งบ้านทรายทอง <laughs> รัก